NMAX ครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์นะครับตำแหน่งใต้ไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ ขายึดตรงรุ่นนะครับไม่เจาะรถนะครับผม อันนี้แสงไฟต่ำนะครับสูงต่ำพร้อมกันครับต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับผมก็จะพ่วงกับไฟสูงของรถเลยนะครับ เวลาเปิดใช้งานนะครับจะมีสวิตช์แยกเป็นไฟต่ำแล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับส่วนไฟสูงของรถก็จะเป็นเหลืองล้วนคือไฟสูงนะครับ ก็ไฟสูงต้องเปิดใช้ก็ต้องดูที่ไม่มีรถสวนนะครับส่วนไฟต่ำเปิดวิ่งได้ตลอดการเดินทางนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ All New X Max นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับผมแสงเข้มนะครับผม ดวงไม่ใหญ่นะครับ นะครับ ตัวต้นตำรับเลยนะครับตัวนี้ มาดูลำแสงกันครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับผมอยู่ด้านบนขีดๆนะครับอันนี้คือแสงไฟหน้าเดิมนะครับไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับไฟพาร์ทนะครับก็คือกดได้ตามมือเลยนะครับสวิตช์เดิมของรถนะครับ ประมาณนี้นะครับเปิดแช่ก็คือเปิดไฟสูงแช่จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ถ้าวิ่งอยู่นะครับผมจะเป็นไฟต่ำสีขาวแล้วก็ดีดสูงนะครับเหลืองจะเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับเราจะเปิดใช้งานจริงๆนะครับที่เปิดแช่ได้คือไฟต่ำแล้วสูงต่ำพร้อมกันนะครับไฟสูงไฟพาร์ทนะครับเปิดใช้งานฉุกเฉินเท่านั้นนะครับหรือหมอกหนาฝนตกหนักนะครับผม ส่วนนี้เปิดวิ่งใช้งานได้ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับคู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับงานนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ แปลงจากทาง SUNBEAM XADV 750ครับผมอันนี้ลูกค้ามาติดไฟเพิ่มนะครับติด 60 วัตต์ไปแล้วนะครับอันนี้มาเพิ่มเป็น ดวงเล็กนะครับ30 วัตต์สีเหลืองสูงต่ำนะครับ ดูแสงนะครับอันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ เวลาพาร์ทจะติด4ดวงเลยนะครับผมเวลาพาร์ทจะติดทั้ง4ดวงเลยนะครับ ทั้งไฟเก่าไฟใหม่นะครับ อันนี้แสงของไฟ60 วัตต์นะครับ อันนี้แสงของไฟ30 วัตต์ครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาพาร์ทนะครับ เวลาพาร์ทมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้หมดทั้งสี่ดวงเลยนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับผม ADV 350ครับ อันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับ ขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ ตำแหน่ง crash bar นะครับ ตัวนี้ไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกัน ไฟสูงไฟพาสนะครับ ก็คือไฟสูงของสปอตไลท์ด้วยนะครับผม เปิดค้างคือเปิดไฟสูงค้าง พาสก็คือกดได้ตามมือเลยนะครับ เปิดต่ำกดพาสได้นะครับ สูงต่ำนะครับ ไม่เปิดก็พาสได้แบบนี้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับผม เวฟ125นี้มาติดเป็น 50 วัตต์นะครับ ดวงใหญ่นะครับ มีแค่ต่ำแล้วก็สูงนะครับ มีแค่2 step นะครับ ต่ำกับสูงนะครับ ประมาณนี้ครับXADV นะครับผมตัวนี้ 750 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ตัว 100 วัตต์นะครับ ขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผม มาดูลำแสงได้เลยนะครับ แสงจะกว้างมากนะครับผมดูจากกำแพงนะครับเนี่ยกว้างมากนะครับ นี่นะครับเป็นขาวต่ำเหลืองสูงก็คือเปิดคู่ได้นะครับ สูงต่ำนะครับ ส่วนไฟสูงนะครับ ผมก็จะเข้ากับสปอตไลท์สีเหลืองคือไฟสูงนะครับ จะเปิดเป็น พาร์ทตามมือหรือเปิดค้างก็เปิดไฟสูงของรถค้างนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟต่ำวิ่งอยู่นะครับ เวลาพาร์ทสีเหลืองจะเติมขึ้นมาแบบนี้ครับ สีขาวไม่หายนะครับ แต่ถ้าไม่เปิดจะมีแต่เหลืองล้วนออกมาแบบนี้ครับ เวลาเปิดใช้งานจริงๆ เราจะมีเป็นต่ำแล้วก็สูงต่ำครับ2 step นี้เท่านั้นที่ใช้นะครับ ส่วนอันนี้คือการใช้ฉุกเฉินนะครับฝนตกหนักหรือมีหมอกหนานะครับ ก็เปิดไฟสูงค้างได้เลยนะครับ แล้วก็ติดแตรด้วยนะครับผมฟังเสียงแตรกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น USB ชาร์จด้วยครับ2ช่องแบบ Quick Charge นะครับ นี่ครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝาปิดแน่น ๆ แบบนี้ครับ ตัวนี้จะมีขา2ชุดนะครับ จะมีทั้งยึดแฮนด์แล้วก็ยึดหูกระจกได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าอยากติดตรงไหนนะครับผม หรืออยากเจาะก็ได้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ SUNBEAM คู่เดียวจบครับ พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับผม ADV 350 นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ใต้ไฟหน้านะครับ แบบไม่เจาะรถนะครับ มันจะอยู่ใต้ไฟหน้าเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 50 วัตต์นะครับผมไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับเดินสวนทางมองเข้ามาเห็นที่รถปกตินะครับผม อันนี้ไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำนะครับสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับก็จะเป็นสีเหลืองล้วนนะครับไม่ใช่ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเพราะคือไฟสูงเราไปเปิดแบบ มั่วซั่วไม่ได้เพราะว่ารถสวนเข้ามามันก็แยงตาเขานะครับประมาณนี้นะครับ ไฟต่ำนะครับสูงต่ำพร้อมกันนะครับต่ำนี่เปิดวิ่งได้ตลอดการเดินทางเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ฟุ้งไม่แยงตาครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมประกัน6เดือนเต็มครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ All New X Max นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับดวงเล็กแสงเข้มนะครับผมอันนี้ลูกค้าโหลดมาด้วยนะครับ2นิ้วนะครับ ตำแหน่งตามนี้เลยครับ อันนี้ไม่เจาะรถนะครับผม มาดูแสงกันครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิม ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟสูงครับ พาร์ทก็ตามมือนะครับ เปิดต่ำดีดสูงจะเติมเหลืองมาแบบนี้ครับไฟต่ำไม่หายนะครับ เปิดค้างได้นะครับ เปิดค้างไฟเหลืองล้วนก็คือไฟสูงนะครับ ต่ำสูงต่ำแล้วก็สูง ประมาณนี้นะครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน6เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง1ปีเต็มครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ PCX นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับลูกค้ารื้อไฟเก่าออกนะครับผมแล้วก็มาติดตั้งเป็นรุ่น60 วัตต์นะครับดวงเล็กแสงเข้มนะครับผมพร้อม daylight 7สีนะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ได้เปิดสปอตไลท์นะครับอันนี้ผมเดินสวนมาให้ดูว่ามันไม่ฟุ้งไม่เอียงตานะครับถ้าเราไม่เปิดสปอตไลท์ตั้ง daylight ไว้สีไหนนะครับแล้วถ้าเปิดทิ้งเอาไว้มันก็จะจำเป็นสีนั้นนะครับอันนี้จะเป็นสีออกชมพูนะครับผม ถ้าเวลาเราเปิดสปอตไลท์นะครับมันก็ daylight จะตัดไปเองนะครับผมหรือ ตัว daylight เนี่ยจะมีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับผม สวิตช์ก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ อันนี้ยางมะตอยฝนตกนะครับก็จะเห็นพื้น นะครับปกตินะครับสูงต่ำนะครับแล้วก็ไฟพาร์ทนะครับอันนี้ก็แยกมานะครับ เปิดต่ำดีด พาร์ทสูงนะครับก็จะเติมสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้ครับ รุ่นนี้นะครับจะมี3แบบนะครับจะเป็นขาวๆเหลืองๆหรือจะเป็น ขาวเหลืองแบบนี้นะครับผม นี่ไฟต่ำนะครับ แสงนะครับก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มองกับพื้นยางมะตอยนะครับก็เห็นถนนแน่นอนแต่ตรงนี้มันสว่างนะครับก็เลยจะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน6เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง1ปีเต็มครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ
เออแม่งมันกลาง วันเนี้ย ไปของเราไปทิ้งนะต้องยืนมุม
คู่บนนะครับอันนี้จะเป็น60วัตต์แสงกว้างคู่ล่างจะเป็น60วัตต์แสงเข้มนะครับดวงเล็กนะครับ แล้วก็ตำแหน่งตรงกลางนะครับก็จะเป็นรุ่น60วัตต์นะครับแสงเข้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ3คู่นะครับ6ดวงนะครับ แสงนะครับผมก็ดูทีละคู่นะครับ อันนี้คู่ที่อยู่ใต้ไฟนะครับเป็น ต่ำนะครับสูงต่ำนะครับ แต่เวลาพาร์ทนะครับอันนี้มีสวิตช์แยกของตัว พาร์ทด้วยนะครับ จะพาร์ททีหนึ่ง6ดวงนะครับหรือ จะพาร์ทแค่4ดวงนะครับอันนี้พาร์ท4ดวงนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเหลืองต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้สูงต่ำนะครับต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแสงกว้างครับขาวต่ำเหลืองสูงครับ แสงกว้างนะครับขาวต่ำเหลืองสูง แล้วก็อันนี้เป็นแสงเข้มนะครับขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ ครับ เปิดพร้อมกันนะครับอันนี้ ดวงใหญ่อันนี้ แสงเข้มนะครับ60วัตต์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับพาร์ททีเดียว6ดวงนะครับ หรือจะพาร์ททีหนึ่ง4ดวงนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับอันนี้ T-Max นะครับผมตัวใหม่ล่าสุด PCX นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น30วัตต์เหลืองต่ำเหลืองสูงนะครับผม ตัวนี้เป็นเหลืองอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูแสงนะครับ นี้แสงไฟต่ำนะครับผม ปิดนะครับต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็สูงอย่างเดียวนะครับ สูงอย่างเดียวเนี่ยครับก็ไว้เปิดใช้แทนแตรนะครับ กดพาร์ทได้ตามมือนะครับจะมีสวิตช์แยกให้นะครับ สำหรับ PCX นะครับพวก ADV ก็เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เวลายิงพาร์ทนี่ชัดเจนครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน6เดือนเต็มครับผม Versys 300นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น40วัตต์นะครับเหลืองต่ำเหลืองสูงนะครับผม ตำแหน่งนี้เลยครับ crash bar นะครับผม อันนี้เดินสวนให้ดูแล้วนะครับไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม เรามาดูแสงนะครับ นี้แสงไฟต่ำนะครับสูงต่ำพร้อมกันครับต่ำสูงต่ำพร้อมกันแล้วก็ไฟสูงนะครับ3 step นะครับสูงต่ำ แล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับดูสังเกตแสงดีๆนะครับท้ายกระบะนะครับ แล้วก็ดูปลายแสงของไฟสูงนะครับขึ้นไปอยู่ชั้นตึก นู่นนะครับชั้น3เลยนะครับผม เหลืองต่ำเหลืองสูงนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ ลูกค้าติดตั้ง USB ชาร์จด้วยครับผม สองช่องนะครับแบบ Quick Charge แล้วก็มีวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์เป็นสีเขียวนะครับผม ADV 150นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำขาวสูงนะครับผม ตำแหน่งน็อตด้านข้าง fairing เลยนะครับผม นะครับ ไฟพาร์ทก็มีสวิตช์แยกนะครับอันนี้ไฟต่ำสูงต่ำนะครับแล้วก็แยกสวิตช์ไฟพาร์ทให้นะครับผม แล้วก็ลูกค้าติดตั้งแตรบอสแท้ด้วยนะครับ1คู่ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบ ประกัน 6 เดือนเต็มครับผม GPX Drone นะครับอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์นะครับขาวต่ำขาวสูงนะครับผม ตำแหน่ง crash bar นะครับ มาดูแสงกันนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมครับ ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟสูงเปิดค้างนะครับไฟพาร์ทตามมือนะครับก็ ติดพร้อมกันกับไฟหน้าเดิมเลยนะครับ จะดีดสูงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ PCX 160นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับเหลืองต่ำขาวสูงนะครับอันนี้แปลงขายึดตำแหน่งใต้ไฟหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดินสวนมาแล้วนะครับไม่ฟุ้งไม่แยงตาเลยนะครับ ดูแสงนะครับผม
ทำไม
ดูแสงนะครับอันนี้ไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำนะครับแล้วก็สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับแล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ พอดีมีคนสวนนะครับรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าดีดไฟสูงเนี่ยมันจะเข้าตาทันทีนะครับผม คู่เดียวจบครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับผม
On the mix. Mr. Radius and Mr. FR Club Thai. On the mix.
ADV 350ครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ขาวสูงเหลืองต่ำนะครับผม ที่เปิดอยู่เป็นไฟสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟต่ำนะครับ นี่ไฟต่ำนะครับ สีเหลืองล้วนนะครับผมสูงต่ำพร้อมกันนะครับ เหลืองขาวนะครับผม ต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็สูงอย่างเดียวนะครับ เป็นสีขาวนะครับผม เปิดค้างนะครับ เปิด กระพริบพาร์ทนะครับ ก็จะเป็นขาวนะครับ ไม่เปิดใช้งานนะครับ เวลา ดีดไฟสูงนะครับ ผมก็จะดีดขึ้นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เปิดค้างได้จะเป็นต่ำสูงต่ำนะครับ ค้างได้คือสูง นะครับ อันนี้สูงของรถนะครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับ 40 วัตต์มีให้เลือกทุกรูปแบบนะครับ อยากได้แบบไหนก็ ทักมาสอบถามได้ครับผม SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับผม ADV 150 นะครับ อันนี้ลูกค้ามาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับ พร้อม Daylight 7 สีนะครับ อันนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีสปอตไลท์เป็นขาวต่ำนะครับ แล้วก็เหลืองสูงนะครับผม ขาวต่ำเหลืองสูงครับ นะครับไฟเหลืองนะครับ ดูแสงนะครับผม อันนี้ไฟแสงไฟหน้าเดิมนะครับ ของรถนะครับ อันนี้ไฟสปอตไลท์ไฟต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็ดู daylight นะครับ ถ้าเราปิดสปอตไลท์นะครับ daylight ก็จะกลับมานะครับ daylight ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดแยกด้วยนะครับผมเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีได้7สีนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ติดตั้งแตร broadcast เพิ่มด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยครับ ADV 160 นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น40 วัตต์นะครับผม ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผมตำแหน่ง crash bar นะครับ มาดูแสงนะครับ อันนี้ฟ้ายังไม่มืดนะครับ ฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะครับ อันนี้แสงไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกัน แล้วก็สูงอย่างเดียวนะครับ สูงจะเป็นเหลืองนะครับผมต่ำจะเป็นขาว เปิดพร้อมกันจะเป็นขาวเหลืองแบบนี้นะครับ ดูที่ หน้ารถยนต์นะครับ ดูที่หน้ารถนะครับ ไฟสูงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไฟต่ำสูงนะครับ ต่ำสูงนะครับ ปลายของไฟสูงนะครับนู่นนะครับขึ้นไปชั้น2ของบ้านนู่นนะครับ นะครับ อันนี้ขนาดฟ้ายังไม่มืดนะครับ เห็นแจ่มๆแบบนี้นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ พี่เขามาไกลจากชลบุรีเลยนะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับผม Honda Wave นะครับผม 125 นะครับ อันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 30 วัตต์เหลืองต่ำเหลืองสูงนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ เจาะบังโคลนหน้านะครับผม ดูแสงกันครับ แสงไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟสูงอย่างเดียวครับ หรือไฟพาร์ทนะครับ อันนี้กดได้ตามมือเลยนะครับ ก็คือเหมือนแตรนะครับผม เปิดตามดีสูงนะครับผมก็จะใช้งานได้แบบนี้ครับ อันนี้รุ่น 30 วัตต์นะครับ เหลืองต่ำเหลืองสูง ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ
เรียบร้อย ใช่
ADV 160 นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับ ดวงเล็กแสงเข้มพร้อม daylight 7 สีนะครับ อันนี้ไฟต่ำสูงต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับผม 3 อย่างนะครับที่ใช้งานได้คือไฟต่ำเปิดนะครับ กดพาสสูงเติมเหลืองมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวิ่งแบบสูงต่ำพร้อมกันแบบนี้ครับ แล้วก็เวลาพาสนะครับ ก็จะเป็นเหลืองล้วนแบบนี้ครับผมถ้าไม่เปิดสปอตไลท์แต่ถ้าเราเปิดต่ำอยู่พอดีดสูงขึ้นมาจะเป็นเหลืองนะครับ ไฟรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ จะเป็นขาวเหลืองเหลืองเหลืองหรือจะเป็นขาวขาวนะครับมีให้เลือกนะครับผม ถ้าเวลาเราปิดสปอตไลท์แล้วนะครับ เปิด daylight ไว้นะครับ ก็จะเป็นมี daylight ติดขึ้นมาแบบนี้ครับ daylight ก็ไม่ได้แยงตานะครับ มี 7 สีให้เลือกนะครับสำหรับ daylight นะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับผม